ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดเท็จ ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อ 1เมตตากรุณา ข้อ 2สัมมาอาชีพ ข้อ 3กามสังวร ข้อ 4ต้องมีสัจจะ ข้อ 5สติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโทมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ
กลุ่มโรงเรียนคุณธรรม ปัญหาโรงเรียนสกปรกและมีขยะเยอะ เป้าหมาย โรงเรียนสะอาด ทางแก้ ไม่ทิ้งขยะไปทั่ว จะทำให้โรงเรียนสะอาด หลักธรรม สามัคคีกัน สาเหตุ นักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถังและทิ้งไม่เป็นที่ ขอบคุณครับ
สำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม โรงเรียนคุณธรรมนะเป็นชื่อกลุ่มโรงเรียนคุณธรรมก็ได้ เจอปัญหาในโรงเรียนก็คือความสกปรกในโรงเรียนนะลูกนะไหนก็คือ อยากให้โรงเรียนของเรา สะอาดใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องทำยังไง ช่วยกันใช่ไหมลูกห้ามทิ้งขยะ ไม่ทิ้งขยะ ไปทั่วเนาะให้ทิ้งขยะตรงไหน ถังขยะเนาะวันนี้ก็ได้ ไหน <laughs> โอเคเนาะวันนี้ก็ได้ มา present แล้วได้ฟังเพื่อนๆ present แล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะตัดสินตรง เสียงปรบมือนะใครได้รับเสียงปรบมือดังที่สุดจะเป็นกลุ่มที่ชนะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยังพร้อมดีๆดีๆถ่ายรูปสวยๆก่อนถ่ายรูปสวยๆก่อนถ่ายรูปสวยๆกันหนึ่งรูป เพื่อนๆข้างในตั้งใจฟังด้วยนะลูกนะมารยาทดีๆนะของผู้ฟังก็คือตั้งใจเชิญลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรปิยาบัวลอย ชื่อเล่นชื่ออะตอมนะคะ ชื่อกลุ่มของพวกเราคือชื่อกลุ่มเป็ดน้อย ได้รับปัญหาที่ต้องแก้มาก็คือนักเรียนพูดคำหยาบ
สาเหตุของปัญหาเกิดจากการเล่นโทรศัพท์ หรือว่าดูโทรศัพท์ที่มีเนื้อหารุนแรง มีคำหยาบไม่สุภาพ วิธีแก้ ลดการดูเนื้อหาในมือถือที่รุนแรงเกินไป ลดการพูดคำหยาบ ให้พูดคำพูดที่สุภาพน่าฟัง เป้าหมาย พูดจาไพเราะอ่อนน้อมอ่อนหวาน หลักธรรม การรักษากาย วาจา ใจ เป็นปกติไม่ให้บกพร่อง ขอบคุณค่ะ
ปรบมือ สำหรับกลุ่มนี้ก็ได้โจทย์ก็คือพูดคำหยาบเนาะพวกเรา มีใครพูดคำหยาบไหมลูกพวกเรามีไหม มีไหมต่อไปนี้นะให้ระมัดระวังนะลูกคำพูดนะสำคัญมากนะเวลาเราเป็นเพื่อนกันเนี้ย เราชอบไหมลูกเวลาคนอื่นมาด่าเราด้วยคำหยาบชอบไหมลูก ไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับคนอื่นนะลูกนะ วันนี้ถือว่าได้ present ได้ดีมากเมื่อเราดูโทรศัพท์ดูคลิปดู YouTube ต่างๆเราจำนั้นจำเอาแต่สิ่งดีๆมาใช้นะลูกนะเพราะว่าสื่อออนไลน์ต่างๆมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเราก็เอาแต่สิ่งดีๆมาสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้ในตัวเราแล้วก็โรงเรียนนะลูกนะปรบมืออีกครั้งให้กลุ่มเป็ดน้อย เข้าที่ได้สวยๆกันถ่ายรูปสวยๆกัน โอเคใคร present มารับไมค์ ใคร present มารับไมค์ลูก มาทางนี้
ไปแม่
มายืนเป็นเพื่อนกันมายืนเป็นเพื่อนกัน ไม่ลูกหยิบไมค์ แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิยารักรอด ชื่อเล่นชื่ออภิยา กลุ่มชื่อ กลุ่มสุดสวยค่ะ
สุดสวย ชอบจังเลยกลุ่มนี้นะสุดสวยมั่นใจ
ปัญหาก็คือมาสายแล้วก็ ทางแก้นอนได้ไวขึ้น จะไม่เล่นเกมให้ดึก อาบน้ำให้ไวขึ้น มีประมาณนี้ ต้องมาแต่เช้า เป้าหมายต้องมาแต่เช้า ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น สาเหตุเพิ่งตื่น เล่นเกมดึก เอาอาบน้ำช้า หลักธรรม ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
หมดยัง ไม่ โอเคเรียบร้อยนะ ปรบมือดังๆให้กลุ่มที่3ด้วยนะสำหรับปัญหาข้อนี้คือนักเรียนมาโรงเรียน แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจษฎายอดสูงเนินชื่อเล่นชื่อเลิฟครับ ชื่อกลุ่มนาเกาะโนหนึ่งครับ ปัญหานักเรียนไม่มีน้ำใจ เป้าหมาย นักเรียนมีน้ำใจและนักเรียนมีจิตอาสา สาเหตุ เพราะนักเรียนเห็นแก่ตัวและไม่แบ่งปันน้ำใจต่อผู้อื่น ทางแก้ ปลูกฝังจิตสำนึกและให้นักเรียนมีน้ำใจ หลักธรรม 1. สามัคคีคือพลัง 2. ความซื่อสัตย์ 3. ความขยันหมั่นเพียร 4. มีความอดทน 5. ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ขอบคุณครับ
ปรบมือ สำหรับกลุ่มนี้ก็ได้โจทย์ไปก็คือ นักเรียนไม่ค่อยมีน้ำใจเนาะ นะจิตอาสาลูกอาสานะจิตอาสาไม่ต้องรอให้ใครมาเรียกเราเป็นเด็กเป็นนักเรียนนะเป็นเยาวชนถ้าฝึกการมีน้ำใจไว้ก็อาจจะเป็น ความดีนะติดตัวเราไปอ่ะขอเชิญกลุ่มสุดท้าย กลุ่มมาริโอไอโอริโอ กลุ่มโอริโอนะขอเชิญ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวรรณายอดคุณธรรมชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ วันนี้ ชื่อกลุ่มชื่อว่าโอริโอค่ะ ปัญหาก็คือห้องน้ำสกปรกขยะเต็มหลังโรงเรียน พูดคำหยาบ รุ่นน้องไม่ทำตามกฎค่ะ สาเหตุ นักเรียนไม่ช่วยรักษาความสะอาด 2โทรศัพท์โรงเรียนค่ะ เล่นในเวลาเรียน 3เสียงดัง หลัก ทางแก้ ช่วยกันรักษาความสะอาด ช่วยกันเก็บขยะ ไม่พูดคำหยาบ หลักธรรม
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ
หลักธรรมข้อ 1ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ข้อ 2ทำดีผีคุ้ม ข้อ 3รักษาศีล ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนดังๆสำหรับกลุ่มโอริโอ ก็ได้ โจทย์ก็คือห้องน้ำสกปรกเนาะซึ่ง เป็น ปัญหา สำคัญนะทุกโรงเรียนเลยนะทุกโรงเรียนเลยซึ่งมันเป็นห้องน้ำสาธารณะเนาะเราใช้ ห้องน้ำร่วมกันเพราะฉะนั้นเรา จะทำยังไงให้ห้องน้ำมันสะอาดลูก ต้องช่วยกันเนาะใครเห็นว่าห้องน้ำมันสกปรกก็ช่วยกันทำความสะอาดไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บ เปลี่ยนห้องใหม่เลยใช่ไหมห้องนี้กูบอกเข้าละมันสกปรกนะเพราะฉะนั้นแล้วห้องน้ำโรงเรียนเราก็เหมือนห้องน้ำของบ้านเรานะลูกนะโรงเรียนนาเกาะก็คือโรงเรียนของทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นโรงเรียนของ คนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้โรงเรียนอยากให้บ้านของเราสะอาดเราก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดวันนี้จะมาตัดสินกันแล้ว เอาใครเป็นคนตัดสินดีเอาเสียงปรบมือแล้วกันนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะฟังเสียงปรบมือใครปรบมือได้รับเสียงปรบมือดังที่สุดนี่ก็คือผู้ชนะเดี๋ยวพระอาจารย์เอาหน่อยฟังช่วยกัน ใครเดี๋ยวพระ เงียบๆก่อนนะ ใคร จะให้กลุ่มที่หนึ่ง ชนะตบมือ แล้วกลุ่มตัวเองไม่ตบเลยล่ะ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมใครอยากให้กลุ่มที่หนึ่งชนะตบมือ พอประมาณพอประมาณ ใครอยากให้กลุ่มที่สองชนะตบมือ สูสีสูสีใครอยากให้กลุ่มที่สามชนะตบมือ ใครอยากให้กลุ่มที่สี่ชนะตบมือ ใครอยากให้กลุ่มที่ห้าชนะปรบมือ สูสีมากเลยนะ ทำยังไงดี เอายังไงดี สูสีมากเลยเอาไงพระอาจารย์ เหรอเมื่อกี้แยกไม่ออกเลยเสียงแบบประมาณสัก70 เดซิเบลนะเท่ากันหมดเลยเอาอย่างนี้ชนะทุกกลุ่มเลยปรบมือดังๆเดี๋ยว ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วเอาไปแปะไว้มีที่แปะไหม อาจารย์มีที่อยู่เนาะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรื่องการบรรยายเอาไปฝากไว้คุณครูไว้ก่อนนะหัวหน้าทีมเดี๋ยวเอาไปปิดไว้แล้วทุกคนสัญญากับพระอาจารย์ว่าจะต้องเอาไปต่อยอดให้ได้นะลูกนะ สิ่งที่เราเจอปัญหาและเรารู้วิธีแก้ปัญหาแล้วแล้วก็รู้สาเหตุมันแล้ว เราก็ต้องเอาไป แก้ปัญหา